สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา <laughs> จูลี่สิพาไปเลาะเด้อค่ะเด้อข้างบ้านบ่ได้ไปไสไกลดอก เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วค่ะ จั่งที่จูลี่เคยบอกเด้อพี่น้อง บ้านจูลี่ช่วงนี้ฝนตกค่ะ เลยบ่ได้ออกไปทางใด เสียงรถอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ก็ฝนเป็นสิรินๆ จูลี่ก็เลยสิบ่ได้ไปทางใดไกลเนาะค่ะเนาะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ บ้านจูลี่ หิมะเริ่มลงแล้วเด้อค่ะเทิงเขาอ่ะ เดี๋ยวก็สิลงมาข้างล่าง เดี๋ยวก็สิลงมาฮอดข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็หนาวแล้ว จูลี่ก็บ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ หนาวบ่เท่าใดดอกฝนตกนี่ติพี่น้องเอ้ย คักหลาย ฝนน่ะทุกมื้อเลยค่ะ บ่ได้เว้าเล่นเด้ฝนตกซุมื้ออีหลี เมื่อวานนี้ทีมงานส่งข่าวจูลี่บอกน้องทางอื่นเพิ่นเก็บเห็ดอีกแล้ว ไปเบิ่งของเฮาแหน่ว่าซั่น มันมีบ่ว่าซั่น <laughs> จูลี่ก็เลยสิพาพี่น้องออกเลาะนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่บ่ได้ไปไสไกล เบิ่งเลาะบ้านนึง จังสิบอกเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ฝนตก ตอนนี้ก็รินอยู่ นี่เห็ดอิหยังบุพี่น้อง จูลี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกบ่แม่นเห็ดกินได้เด้อค่ะเด้อบ่แม่นเห็ดกินได้ นี่โอ้ขึ้นหลายอยู่ เป็นดงอยู่เห็ดก็ได้ซุมนี้เห็ดน้ำหมากดอกค่ะนี่ซุมนี้เห็ดน้ำหมาก กินบ่ได้เด้อค่ะก็ลางคนก็อาจสิกินอยู่แต่ว่าจูลี่บ่กินเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่ซุมนี้เป็นเห็ดเบื่อดอกค่ะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเห็ดอิหยังบุนี่ นี่ก็ได้ ออกดอกใหญ่ๆนี่ อุ้ย นี่นี่ก็มีค่ะนี่ อันเดียวกันเด้อค่ะ นี่ผู้ใดรู้อะเม่นมาหาจูลี่เม่นมาบอกจูลี่ค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิกลับมาเอาไปกินคันกินได้อะ ไปค่ะไปต่อจูลี่สิพาพี่น้องไปจอบเห็ด จอบเห็ดเผิ่งดอกค่ะบ่แม่นอิหยังดอก ไปรอเบิ่งเห็ดเผิ่งกันเนาะค่ะเนาะคอนตามมานำเบิ่งดูสิโชคสิหมานบ่ช่วงนี้แถวบ้านจูลี่มีกะสิเห็ดกะสิเป็นเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งค้ามนี่แหละค่ะพี่น้องเห็ดอันอื่นคือสิบ่มีแล้วล่ะจูลี่ว่าเนาะ ฝนลงเม็ดแฮงแล้วบัดนี้ จอบเบิ่งเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งใหญ่ เห็ดเผิ้งหวานนำหมู่นี้เบิ่งจักหน่อยก่อนนะ มันเคยขึ้น พูดถึงคันฝนตกนี่ คันแดดออกนี่จักหน่อยนี่ มันก็คือสิขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มีแต่ฝน บ่มีแดด ย้านบ่ขึ้นให้ดอกค่ะ ฝนตกซุมื้อ แต่แฮ่งแดดบ่มี คันได้แดดแหน่จักหน่อยนี่คือสิคืออยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันแฮ่งบ่มีแดดเนาะค่ะ กล้องจูลี่ก็สิสั่นๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ากิมโบเสียแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เสียแล้ว <laughs> รอของขวัญคริสต์มาสอยู่ค่ะ รอกิมโบใหม่ของขวัญคริสต์มาส ถ้าผู้ใดจำได้ คลิปล่าสุดจูลี่ คลิปเก่าจูลี่นี่ คลิปล่าสุดเลยนี่ที่เห็นกิมโบจูลี่อยู่ในกระต่า <laughs> อันนั้นล่ะค่ะ มันเสียแล้ว <laughs> จูลี่ก็เลยได้ถือไม้เซลฟี่ธรรมดาเอาเด้อค่ะ ช่วงนี้พี่น้องเด้อ จั่งที่จูลี่บอกค่ะ ค่าเสียหายพี่ยูลาวบ่จ่ายค่ะ โอ้ ใบไม้ <laughs> แดงคักแดงแน่ จูลี่นึกว่าแม่นเห็ดอัน ล็อบสเตอร์ซิซั้นดอก เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ พู้นพี่น้องเห็นบ่ แดงจึ่งขึ่งอยู่ แดงคักแดงแน่ จูลี่ก็นึกว่าแม่นเห็ดล็อบสเตอร์ นึกว่าล็อบสเตอร์มันขึ้นอีกติซั้นดอก ที่ไหนได้ใบไม้ค่ะ นี่ แดงสดคัก เอามา บัดนี้มา มา มา ฮอดหม่องแล้ว หม่องเห็ดเผิ้งคามจูลี่เด้อค่ะ นี่บ่ทันได้เห็น บ่มี คือสิบ่ขึ้นน่ะปีนี้ คิดว่านะ ถ้าขึ้นนี่เขาขึ้นแล้วค่ะพี่น้องนี่ นำหมู่นี่อะ เต็มแล้ว จูลี่พามาเบิ่งงวดก่อนนี่เขายังพอมีอยู่ดอกสองดอกค่ะ มามื้อนี้บ่มีเลยจักดอก ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นนี่เขาคือสิเน่าเบิดแล้วล่ะ จูลี่คิดว่า เพราะว่าฝนมันหลายคักค่ะ เพราะว่าฝนหลายคักแล้วก็ขึ้นมานี่คือสิถืกฝนแล้วก็สิเน่า แต่ว่าบ่มีค่ะ บ่มี บ่เห็น บ่ขึ้น เป็นสีคือๆ แม่นอยู่ดอก แต่ว่าแฮ่งเน่าแล้วเด้อค่ะ แม่นอยู่ แต่ว่าแฮ่งเน่าแล้ว นี่ เห็ดเผิ้ง นั่น มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ขึ้นอยู่ส่ำนี้ล่ะ สรุปแล้ว เห็ดจูลี่ก็บ่ทันได้ขึ้นเด้อค่ะบ่ทันได้มี เห็ดเผิ้งคามก็ได้ คือสิบ่ได้กินละเบิ่งทรงอะ ซุมนี้เห็ดอิหยังบุนี่บ่แม่นเห็ดเผิ้งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเลยไปเบิ่ง ต่อหม้องนี้ไปน้อยนึงนี่เลยไปเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเที่ยมีอิหยังให้เราได้ เบิ่งได้เห็นแหน่ เบิ่งดูมีหยังบ่นำเลาะมื้อนี้ บ่ได้มาโดน บ่ได้เข้าป่าโดนซั้นเดะ ไหนๆย่างแล้วก็ลองไปเบิ่งกันค่ะ นี่ กล้องก็สิสั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กล้องก็ได้ เดี๋ยวรอให้จูลี่ <laughs> ได้กิมโบมาใหม่ก่อนยังค่อยเบิ่งกันจุๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เบิ่งแบบสั่นๆไปซะก่อน จูลี่ก็บ่ได้สั่น ลงแดงลงเดิงอิหยังเด้อพี่น้อง <laughs> จูลี่สั่นญ้อนบ่มีกิมโบ <laughs> มันเลยสั่นแหน่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งจูลี่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อบ่ได้ลงคลิปโดน ย้านพี่น้องถามหา ย้านพี่น้องถามหาย้านพี่น้องสงสัย ว่าจูลี่หายไปไสก็สิว่าอีกล่ะ แล้วกินเห็ดเบื่อ <laughs> แล้วกินเห็ดเบื่อตายแล้วบ่ ย้านพี่น้องสงสัยเนาะค่ะเนาะ จูลี่ยังอยู่ดีกินแซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง จูลี่ยังอยู่ดีกินแซ่บอยู่จังที่บอก บ้านจูลี่ฝนตกค่ะช่วงนี้ จูลี่เลยออกไปทางใดบ่ได้ ออกไปได้อยู่ก็จังที่ ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ฝนลิ้นๆแล้วก็จูลี่ก็พาออกนี่แต่ว่า มันบ่มีอิหยังอะช่วงนี้พี่น้องเนาะ เลยบ่ได้ ออกไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ออกไปถ่ายให้พี่น้องเห็นกันคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ นี่ สรุปแล้วเลยมาฮอดหม้องนี้ก็บ่มีหยังเด้อค่ะ บ่ทันมีหยังมีแต่ฝนนี่ล่ะลงเม็ด นี่ ไปโง่คืนซะนะฝนลงเม็ดแห้งแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวโทรศัพท์เสียบ่เป็นหยังดอกจูลี่ใช้โทรศัพท์ ถ่ายเด้อค่ะพี่น้องจูลี่ใช้โทรศัพท์ ถ่ายวิดีโอเด้อค่ะจูลี่บ่ได้ใช้กล้องค่ะ กิมโบก็เสียไปแล้ว เงินพี่ยูเงินเดือนพี่ยูให้ก็บ่คุ้มค่า กิมโบเสียค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์มาเสียอีก เดี๋ยวสิซวยเนาะค่ะพี่น้องฟ้าวเข้าบ้านดีกว่า หรือว่าคันพี่น้องคิดฮอดจูลี่ อยากให้จูลี่เฮ็ดคลิปแนวใดก็เม้นมาเล่นนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันคิดฮอดจูลี่ คันอยากเห็นจูลี่เฮ็ดคลิปก็ได้ ถ้าบ่ซั้นจูลี่ก็ไว้มีโอกาสว่างๆแบบนี้ ฝนบ่แฮง ฝนบ่ตก จูลี่ก็สิค่อยสิได้ออกไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ถ้าบ่เห็นกันกะ จูลี่ก็บ่ได้กินเห็ดเบื่อ บ่ได้เป็นหยังเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปก็ได้เนาะค่ะเนาะ ไป โง่คืนบ้านค่ะ ถือกะต่ามา กะต่าเปล่า บ่ได้กินอิหยังดอกมื้อนี้ บ่ได้แหบเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือกะต่า ค้อนกะต่าเก่าคืนบ้านค่ะ ไปซั้นนะ คืนบ้านเนาะค่ะเนาะ คันซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์นะคะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝนลงเม็ดละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ไปไปไป วนคืนทางเก่าเฮานี่ล่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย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  ของเคลียร์ลม ของเคลียร์ลม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ